สรุปข่าวรอบวันประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ นายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงการตัดสินใจนะคะ ว่ายังทำงานกับพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ บอกว่าหากทิ้งพรรคประชาธิปัตย์ไปในวันที่สถานการณ์ไม่ดีแบบนี้ ก็เหมือนเราทิ้งเพื่อน วันนี้ต้องยอมรับว่าเป็นการตัดสินใจที่ยากมาก ในภาวะที่มีเพื่อนหลายพรรคเข้ามาพูดคุย แต่สุดท้ายเราก็ต้องยืนหยัดรักษาอุดมการณ์ ยอมรับว่าวันนี้ประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นที่นิยมเหมือนเมื่อก่อน เราจึงต้องทำทีมนำในการสร้างศรัทธาให้กลับมา และการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา โดยเฉพาะในภาคตะวันออก ผมก็จะเป็นแกนนำขอให้ชาวภาคตะวันออกไว้ใจให้พวกเราเข้าไปทำงานและมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้นำพรรคจะต้องไปพูดคุยกับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อดีตนายกรัฐมนตรี และอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้กลับมาช่วยพรรคประชาธิปัตย์ในการหาเสียง วันนี้เมื่อเวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่หน่วยปฏิบัติการพิเศษร่วมสนธิกำลังสามฝ่าย เข้าพิสูจน์ทราบเป้าหมายนะคะ ซึ่งประชาชนให้ข้อมูลว่ามีผู้ก่อเหตุรุนแรง เกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดในพื้นที่ เข้าไปหลบอาศัยซ่อนตัวในบ้านเลขที่ ยี่สิบสี่ หมู่หนึ่ง ตำบลบ้านแหล อำเภอทานโต จังหวัดยะลา จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เจรจาเกลี้ยกล่อมให้คนร้ายออกมามอบตัว พร้อมทั้งขอความร่วมมือจากผู้นำท้องที่และผู้นำศาสนาเข้าร่วมเจรจา แต่ไม่เป็นผล ต่อมาเมื่อเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบห้านาที คนร้ายได้ตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่เพื่อเปิดทางหลบหนี ทำให้เกิดการยิงต่อสู้กันขึ้น ส่งผลให้คนร้ายเสียชีวิตหนึ่งรายค่ะ ทราบชื่อคือนายอิบลอแฮมสาและอายุ สี่สิบสอง ปี มีความเชี่ยวชาญในการประกอบระเบิดแสวงเครื่อง นอกจากนี้นะคะยังพบว่าคนร้ายยังมีหมายจับในคดีความมั่นคงจำนวนหนึ่งหมาย ซึ่งเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าได้เกิดเหตุแผ่นดินไหวซ้ำอีกครั้ง เมื่อเวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาของประเทศตุรกีหรือประมาณเที่ยงคืนตามเวลาของประเทศไทย ขนาด หกจุดสี่ แมกนิจูด ความลึก สิบ กิโลเมตร ใกล้กับเมืองอันตักยาทางตอนใต้ของตุรกีและใกล้กับชายแดนของซีเรีย ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้น ห้า ราย บาดเจ็บจำนวน สองร้อยสิบสาม คนทำให้อาคารบ้านเรือนประชาชนพังถล่มลงมา สามสิบสาม หลัง ยอดล่าสุดนะคะ ผู้เสียชีวิตอยู่ที่ สี่หมื่นแปดพัน ราย บาดเจ็บ หนึ่ง แสนสองหมื่น ราย มีประชาชนได้รับผลกระทบจำนวนทั้งสิ้น สามสิบ ล้านคน รายงานข่าวแจ้งว่าได้มีการประกาศการยุติการค้นหาในเมืองหลักๆหลายเมืองแล้วนะคะ ภายหลังจากเกิดเหตุแผ่นดินไหวเมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาทั้งสองประเทศทั้งตุรกีและก็ซีเรียค่ะ แต่ยังคงมีการค้นหาเป็นบางเมืองนะคะ ซึ่งคาดว่ายังมีรายชื่อผู้สูญหายติดอยู่ในซากอาคารอีกเป็นจำนวนมาก